6,500โอ้โห มาอีกแล้วครับ มาอีก 2,000 ครับ โอ้โห รัวๆครับ ไปครับ วายสองแถว โอเค ว่ามาอีกแล้ว 8,000 เข้าไปแล้วนะ 8,000 เข้าไปแล้ว เมื่อกี้ขึ้น 8,000 เข้าไปแล้วครับ โอ้โห มันจะขึ้นหมื่นอยู่แล้ว Hello สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้พบกับสมหวังสล็อต Channel อีกเช่นเคยครับ มา Fortune Mouse ครับ เหมือนเดิมครับ ทุน 3,000 ครับ กลางๆครับ ทุน 3,000 ครับ ไปครับ ไม่ต้องอะไรมากครับ 50 หมุนครับ อยู่ที่ bet 40 บาทครับ 3,000 พอเล่นได้อยู่นะ bet 40 ผมว่านะ ไม่น่าหมด ไม่น่าหมดภายใน 50 หมุนเนี่ย ไปครับ มา สวย เกมนี้ไม่รู้ว่า จะอยากโดดดีหรือเปล่าครับ เพราะว่าจากเท่าที่ผมเล่นนะ โดดเข้าไปนี่เป็นงานเกลือซะส่วนใหญ่ครับ อยู่ข้างนอกเนี่ยแตกได้แตกดีดูครับนี่ ถุงเหรียญเงินเหรียญทองครับ มา2แถวเลย ไม่โดดครับ แกล้งโดดไปอย่างนั้นครับ จะโดดก็ไม่โดดครับ โอ้โห อะไรครับเนี่ย ไปครับ ทุน 3,000 นะ ท่องเอาไว้ เดี๋ยวลืมอีก อยู่ที่เบ็ด40 ครับ ไปเรื่อยๆตอนนี้ ไม่รีบครับ ไม่รีบ เวลาเล่นเหรอ กี่โมงครับเนี่ย โอ้ เที่ยงคืนครับ เที่ยงคืนพอดีครับ ไปครับ อีกสัก50หมุน หายไป1,000แล้วเลย โอ้โห กำไรถดถอยครับ หายไป1,000ครับ <laughs> ไป สู้ได้ เบ็ด40 ทุน 3,000 เนี่ย ผมบอกให้ ผมว่านะ ผมเล่นบ่อยอยู่ครับ มา ซองอ่างเปาครับ 400 โอเค เรื่อยๆครับ อย่างเงียบก็พอ อย่างเงียบใส่กันครับ ตัวแพงมาพอดีครับ โอ้โห แซงคิววิลิมาครับ ไปต่อครับ 1,600 ยังกลับมา 3,000 ได้ไหม ผมบอกแล้วสู้ได้ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้ เป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปต่อไปแล้วกัน ไปต่อ นี่ไงมาอีกแล้ว อันนี้คือตัวแพงสุดครับ แดงแป๊ดแบบนี้ครับ 800ครับ แถวเดียว bet 40ครับ แถวเดียวเอาไป800ครับ 3,600แล้วนะ เนี่ยใครเล่นได้กำไร600อยากถอนถอนได้เลยนะครับ <laughs> ไม่มีปัญหาแต่อย่างใดครับ เงินใครเงินมันครับ ส่วนเงินผมไปต่อครับ ผมขอ10,000แล้วกัน อุ้ย2แถว โอเค แถวล่างสุดแล้วก็แถวเฉียงครับ เท่าไหร่ครับ 1,600ไหม 2แถว โอเคครับ สวย สวยครับพี่ นี่ 5,000เข้าไปแล้วครับ นะ ใครเล่นได้อย่างนี้ หยิบมาสอง 3,000 เล่นได้สัก 2,000 เลิก โอเค มีตังกินข้าว มื้อใหญ่ๆสักมื้อหนึ่งครับ ของวันนั้น ก็โอเคแล้วครับ ไม่ต้องไปทะเยอทะยาน จะได้แสนได้ล้านอะไร อย่าไปหวังเลยครับว่า มันมีถามว่ามีโอกาสไหม มันมีโอกาสครับ แต่ผมว่านะ อยากได้หนักขนาดนั้นทุนมันต้องหนานิดนึงครับ แต่ถามว่า 3,000 จะเอา3ล้านมันก็นะ <laughs> ก็รู้ๆกันอยู่ครับ ของหนักมันก็ต้องเป็นของหนักสู้กันครับ แหม ไปครับนี่ครับ ขยับเบ็ดซะหน่อย ผมได้กำไรมาหน่อยนึงนะ ผมขยับเบ็ดเนี่ย ไต่เบ็ดซะหน่อยครับ ขยับไปที่เบ็ด50ครับ ไปครับ ถุงเหรียญ โอเค แตกดีอยู่ ยังทรงๆครับ ยังทรงๆ ยังไม่ ถือว่ายังไม่น่าเกลียดเท่าไหร่ครับ เอา รีโหลดซะงั้น แล้วไอ้ดอกเมื่อกี้มันเข้าอะไรครับเนี่ย อ๋อ เข้าถุงเหรียญ โอเค thank you แล้วกัน ไปต่อครับ เทอร์โบ 50 หมุนครับ เอ๊ะ ดวงกำลังมาแล้วมารีโหลด อะไรครับเนี่ย โดดไม่โดด โอ้โห ไม่โดด Fortune Mouse ค่าย PG นะ ย้ำอีกทีครับ ตอนนี้ผมย้ำอีกทีว่าผมพกมา 3,000 ครับ แล้วตอนนี้ก็ขยับไปที่ bet 50 แล้วครับ แล้วมันก็บวกไปถึง 5,000 แล้วครับ ตอนนี้มันก็ถอยลงมา นี่ไง มันถอยลงมาเหลือ 3,000 แล้ว <laughs> แต่ยังอยู่ครับ ยังอยู่ ยังได้ตัวแพงมาอีกแถวหนึ่งครับ 1,000 เมื่อกี้ ขึ้นมาเป็น 4,000 แล้วครับ แล้วก็อาจจะลงไปเหลือ 3,000 เหมือนเดิม <laughs> เพราะว่าขยับ bet เล่น bet up ขึ้นมาหน่อยครับ เห็นว่ามีกำไรนะ ผมก็เลยกล้าที่จะขยับ bet นิดหนึ่ง ไปครับเรื่อยๆ สัก50หมุน ยาวๆครับ โดดไม่โดดครับ มาแล้ว โอเค ได้อะไรครับเนี่ย โอ้ย อันนี้ไม่เอา อันนี้ก็ไม่เอา โอ้โห มันถูกซะเหลือเกินครับ 750 ครับ ประทัดครับ มันคือตัวถูกนั่นแหละครับ โอ้โห เซ็งเลยโดดทั้งทีเนี่ยครับ ผมบอกแล้วว่า โดดเข้าไปเนี่ยส่วนใหญ่จะเกลือครับ อยู่ข้างนอกมันได้ตัวแพงมันได้เยอะกว่าครับ แต่ถ้าโดดข้างในเราได้ตัวแพงอีกก็คือลัคกี้ไปเลยครับ น่าจะเต็มเม็ดเต็มหน่วยหน่อยครับ โดดไหม ไม่โดด ทุนเริ่มถดถอยครับ เริ่มเข้าเนื้อครับ เป่งเขาให้ เอาอยู่ 500 กลับมาที่ 3,000 ฮึบ โอ้ย เงียบยาวเลยแฮะ เฮ้ย ใจเย็นพ่อหนุ่ม หมุน หมุนหน่อย หมุนหน่อย หมุนเองหน่อย 150 ไป 10 หมุนแล้วกัน เผื่ออะไรจะดีขึ้น ฮึบ โอ้โห เงียบยาว เงียบยาว โอ้โห เสียดายครับ โอ้โห มาทั้ง2แถวแล้ว โอ้โห ถ้ามาตัวแพงมา3แถวนี่รู้เรื่องเลยครับ โอเค ถือว่ามันยังให้อยู่ครับ แถวเฉียงแล้วก็แถวแนวนอนครับ ได้ส้มมาอีกครับข้างล่างครับ 2,000 ครับ โอ้โห ยังเอาอยู่ ตายยากอยู่ครับ 4,000 ครับขึ้นมาแล้ว เขายังชั่ว <laughs> เข้าเนื้อไป 1,000 ครับ โอ้ ดีดีกลับมาได้ครับ โดดไม่โดด ไม่โดดนะ ถ้าโดดขอตัวแพงข้างนอกดีกว่า <laughs> โดดข้างในนี่รู้สึกเค็มๆไงก็ไม่รู้ครับ ไปครับ ไปต่อ โดดไม่โดด เออ มันต้องอย่างนี้ โถ่เอ้ย ซองอ่างเปาเลย โอ้โห อยากได้เหมือนกันนะ ซอง ประทัดไม่เอาแล้ว โอเค ผ่านไป ไม่เอาเหอะ ประทัดอะ ถั่วก็ไม่เอา <laughs> ถั่วถูกสุดเลยใช่ไหม ซองอ่างเปาเรียบร้อย โอ้โห ซองอ่างเปาครับ แซงคิววิลิมาครับ มา มา เท่าไหร่ เท่าไหร่ครับพี่ เท่าไหร่ครับผม 2,500 ครับ โอเคครับ มา ขึ้นมา 5,500 แล้วครับ ใครเล่นได้อย่างนี้นะ กดหยุดเล่นครับ แล้วก็ไปถอนซะครับ <laughs> อย่าเล่นแบบผม ผมโลภ <laughs> แต่ทุกคนอย่าโลภนะ แต่ผมโลภ โอเค มันแล้วแต่ความเสี่ยงของแต่ละคนครับ ยอมรับได้ถึงจุดไหนครับ ก็พกทุนมาเท่านั้นนะครับ กำไรนิดๆหน่อยๆ ตั้งเป้าไว้เท่านี้ เล่นแล้วเลิก ถอนออกไปรับประทานข้าวกับครอบครัวมื้อใหญ่ๆสักมื้อครับ ก็โอเคแล้วครับ โอ้โห อีกทีมันเป็นร้อยเลยเหรอเนี่ย มาลองดู ขยับเบ็ดหน่อยครับ โอ้โห ดอกแรกได้600 โอเค อุ้ย ได้อีก300 เอ้ย เบ็ดร้อยเอาเรื่องว่ะ ได้อีก600 โดดไปเลยดิ ไม่โดด มา เบ็ดร้อยแล้วนะ ผมได้กำไรหน่อยหนึ่งแล้ว ก็ขยับเบ็ดเป็นเบ็ดร้อยแล้ว ไปต่อครับ ฮึบ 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 โอ้โห อะไรครับเนี่ย 600 เหลือ 5,000 ไปต่อ มาแล้วครับ โอ้โห เบ็ดร้อยเท่าไหร่ เบ็ดร้อยมันให้ 2,000 โอเค 6,000 ขึ้น 6,000 แล้ว ไปต่อครับ มาเรื่อยๆเลยนะ ตัวแพงเนี่ย ผมบอกเลย ทีละแถวเดียวก็พอ ไม่เอาเยอะครับ แถวเดียวก็ทีละ 2,000 แล้วครับ ทุนกลางๆ อันนี้คือผมว่าไม่ถือว่าทุนหนาด้วยนะ 3,000 เนี่ย กลางๆ พอรับได้ครับ แต่ตอนนี้มันเหลือ 4,800 เนี่ยสิ นี่เมื่อกี้ โอ้โห โดนตัวถูก แต่ก็ยังดี ได้ตัวซองอ่างเปามา ไปต่อครับ ใครจะอยู่ ใครจะไปครับ ฮึบ เฮ้ย ลงมาเหลือ 3,000 แล้วนะ พ่อหนุ่ม เอาหน่อยครับ เอาหน่อย เบ็ดร้อย เออ มันต้องอย่างนี้ เอาโถเอ้ย มา อีก 2,000 ครับ เอ้ 5,000 ละ ตายยากครับ บอกเลย ไปเรื่อยๆครับ มา โอ้โห อย่างนี้เล่นได้ทั้งคืนครับ มาอีก 2,000 <laughs> มาอีก 2,000 ครับ มาถี่เลยคราวนี้ โอเค โอเค มาอีกเท่าไหร่ 600 อย่างนี้พอมีแรงหน่อยครับ 6,500 โอ้โห มาอีกแล้วครับ มาอีก 2,000 ครับ โอ้โห รัวๆครับ ไปครับ วาย2แถว โอเค เฮ้ยนึกว่ามาอีกแล้ว 8,000 เข้าไปแล้วนะ 8,000 เข้าไปแล้ว เมื่อกี้ขึ้น 8,000 เข้าไปแล้วครับ โอ้โห มันจะขึ้นหมื่นอยู่แล้ว ถึงไหมเนี่ย เท่าไหร่เนี่ย 789 โอ้โห 9,800 9,900 ไม่ถึงหมื่น ไม่เลิกครับ มันยังไม่ถึง แตะหมื่นผมเลิกเลย มา ขออีก 2,000 แบบเมื่อกี้ จังๆหน่อย ไป ฮึบ ฮึบ โอ้ย โดด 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 เออ <laughs> ก็มาเด้ อะไรก็ได้ ที่ไม่ใช่ถั่ว ฮึบ ไม่เอาอันนี้ ประทัดเลย โอ้โห โอ้โห ส้มไม่เอา ฮึบ ถุง ถุง โอ้โห ถั่ว ชัวร์ เรียบร้อย 300 โอ้โห อย่างเค็มเลย อย่างที่ผมบอกเลย โดดทั้งทีแม่งทำกับผมอย่างนี้ดู มันถูกสุดเลยดู โอ้โห แถวบนหน่อยก็ไม่ได้ครับ ได้แถวล่างครับ แล้วแถวล่างก็ดันเป็นตัวที่แย่ที่สุดครับ โอ้โห มี6ตัวครับ ไล่มาครับ ได้ตัวที่6ไป ไม่เป็นไร อีกพันเดียว อีกพันกว่าบาทเอง อีกพันกว่าบาท โอ้โห ไม่ได้ มา ขึ้นหมื่นหน่อย ขึ้นหมื่นเลิกเลย 100 ฮึบ โอเค ยังทรงๆ โอ้โห มันจะยาวไปแล้วเลย มันจะไม่ขึ้นหมื่นแล้วให้ผมแล้วมั้งเนี่ย เป้ง เป้ง เป้งหน่อย ฮึบ โอ้ย ถอยกลับไปเหลือ 6,000 กว่า โอ้ย ยังดีครับ ดอกนี้ ยังดี ดอกนี้มาเร็วครับ แถวเดียวครับ ตัวแพงสุดครับ 2,000 ครับ อ้าว มาอีก 600 ครับ แปะเรียบร้อย โอ้โห ยังพูดไม่จบเลยครับ รัวจัดครับ โอ้โห เบรกไว้ก่อนครับ เบรกไว้ก่อนเลยครับ นี่ครับ ผมตั้งเป้าไว้ครับ หยิบมา 3,000 ครับ ถ้า 10,000 ผมเลิกครับ โอเค 10,000 ผมเบรกเลยครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ช่องสมหวังสล็อต Channel ไว้ด้วยนะครับ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจครับ วันนี้แยกย้ายครับ แตะหมื่นแยกย้ายทันทีครับ แซงคิววิลบัชครับผม